ครับผมอยู่กับผมครับพี่กดช่อง NNKChannel นะครับผมคือวันนี้นะครับผมเรื่องของเรื่องคือวันนี้เป็นบรรยากาศที่เย็นมากนะครับผมที่กำแพงเพชรวันนี้นะครับผมแล้วก็ รู้สึกอยากทำอะไรให้มันร่างกายอบอุ่นอบอุ่นนะครับผมโดยทำเมนูที่ไม่ต้องก่อไฟนะครับผมนั่นก็คือมาม่า อยากรู้ว่าว่าทำไม
มาม่าอะไรไม่ก่อไฟ
เอ้ากับเมื่อกี้แอดแค่นะครับผมก่อไฟมาให้เราแล้วเราก็ใช้จังหวะนี้ครับ
อ๋อเขาเขาถ่ายคลิปเขาไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้นะครับผมเราไม่รู้เราก็หิวด้วยนะครับผมข้าวเย็นก็ยังไม่ทำพี่นุ้ยพอดีมีเครื่องนะครับผม ทำมาม่าเราก็เลยไปทำมาม่าในกองไฟเขาดีกว่า นี่นะครับผมคือเครื่องเคียงที่เราจะทำมาม่านะครับผมมีหมูซาบูซาบูไปกินซาบูซาบูนะครับผม นี่ไส้กรอกพันชาบูนะครับผมมีผัก มีเกี๊ยว แล้วก็นี่ นี่นะครับผมน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะครับผม ที่ขาดไม่ได้เลยมาม่านะครับผม
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือหม้อนะคะหม้อมาม่าของเรานะคะหม้อนะคะก็มีสองช่องด้วยกันนะคะพี่นุ้ยช่องหนึ่งพี่กดช่องหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวเรา
เสมอภาคเขาเรียกเสมอภาค
จะได้แบบไม่ต้องเกี่ยงกันไงคนนั้นกินอันนั้นคนนี้กินอันนี้ไงก่อไฟไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห โอ้พี่กด กินไม่ได้ซะมั้ง
ไม่รู้ว่าของผมมีมาของพี่กดมีมาแล้วทุกคนพี่กดเตรียมมาแล้วอ่ะ นี่ไง
โอ้โหพี่กดเตรียมน้ำซุปของพี่กดมาแล้วนะคะโอ้พี่กดใส่แล้วโอ้โห เอาอีกเอาอีกที่มันมีแค่นิดเดียวอยู่เลยเอาอีกหน่อย โอ้โหนะคะอันนี้ก็เป็น น้ำใสกับน้ำขุ่นนะคะไม่รู้ว่านะคะของใครมันจะอร่อยกว่ากันนะแต่ที่แน่ๆนะพี่นุ้ยคิดว่าของพี่นุ้ยนะอร่อยกว่าแน่นอนเลยนะคะ แล้วเราจะกินกันยังไงได้ล่ะพี่กด โอ้โหนะคะโอ้โหพี่กดใส่แล้วนะคะนี่ พี่นุ้ยคิดว่านะของพี่กดนะคะมันต้องเต็มกว่าของพี่นุ้ยแน่ๆเลยนะคะเพราะรูด เฮ้ยพี่กดพี่กดไม่ได้ใส่มาม่าแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> แค่ใส่เครื่องในของพี่กดก็เต็มแล้วนะเนี่ย
ไม่รอแล้วครับพี่นุ้ยพี่กดทำเองเลย นี่ครับผมเครื่องยังไม่ไต่ นี่ก็เดี๋ยวถึงตาพี่นุ้ยครับผม
นะคะก็ ของพี่นุ้ยนะก็จะเป็นรสต้มยำนะคะต้มยำกุ้ง นะคะพี่นุ้ยใส่เส้นไปก่อนเลย นะคะ แล้วก็ใส่หมูนะนี่หมูสไลด์บางมาก แล้วก็ของพี่นุ้ยนะใส่ผักด้วยนะคะนี่ผักลงไปเลย นะคะ
นี่ครับผมทุกคนตอนนี้ หมู เริ่มสุกแล้ว สรุปว่าใส่เลยดีกว่าเครื่องปรุง
ดูเหมือนว่าฝั่งนู้นของพี่นุ้ยมันจะเดือดมากเลยนะเนี่ย ไฟมันแรงมากไงฝั่งนู้นอะ
ใกล้ไฟไง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามีวิธี
แต่เราจับไม่ได้นะเนี่ยเพราะมันเป็นเป็นเหล็กไงมันร้อนไง
อืมนี่ครับผม เลย
โอ้โหหมุนได้ด้วย
อ๋อ
อ้าว
เอาได้ออกไม่ได้
ยัดได้ออกไม่ได้แล้ว จะให้ดูนะคะว่าของพี่กดนะมันเดือดแล้วนะคะเดือดเยอะแล้วนะตอนนี้นะของพี่มุ้ยของพี่นุ้ยนะยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงนะเดี๋ยวพี่นุ้ยก็จะใส่เครื่องปรุงก่อนนะคะเวลาพี่กดยกลงจะได้กินพร้อมกันนะคะ
ใส่เครื่องเนาะ
ใส่อะไรพี่นุ้ย
เครื่องปรุงอะ
มันแบบว่ามัน น่าอร่อยมากๆเลยนะคะ โหนี่นะคะมันเดือดแบบสุดยอดมากๆเลยนะคะตอนนี้พี่กดก็จะทำการยกแล้วนะคะ นี่นะพี่กดจะทำการยกแล้ว นะคะวางบนผ้านะคะ เป็นไงพี่กด
หอมอ่ะ อืม เอา เข้ากับหน้าหนาวเหลือเกินครับทุกคน <coughs> เสียงเปลี่ยนเลยแบบ น้ำลายแตกอะ รสชาติต้มยำ ต้มแซ่บอืม อืม ก็ลองมากินกันทีละชิ้นเลยดีกว่านะฮะ
อันนี้คืออะไร
ไส้กรอกพัน ชาบู อืม
อือหือปากพัง พังที่ปากอะ
นี่ไงเกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยวหมูเกี๊ยวหมูนี่ ดูดิ มันช่างแบบ เข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวทุกคนแบบตามบ้านนอกอ่ะ ผิงไฟกินมาม่าร้อนๆนะ อืม อืม ไก่น้ำซุป อืม มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากทุกคน ครับผม นี่ครับตามในซูนาม่า
พี่กดชิมเหรอ อืม ผมพี่กดเค็มมากพี่กดน้ำซุปไง
นี่ครับ
อันดับแรกนะคะ วิธีการกินที่ถูกต้องนะคะ เราต้องกินหมูก่อน
เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะกลัวโดนแย่งนะครับ
ร้อน อากาศเย็นๆแล้วก็กินของแบบ ร้อนๆอุ่นๆอย่างนี้นะแบบว่า สุดยอดเลย
ไม่ต้องกินแล้วครับล่วง
อื้อหือ
นี่ครับผมก็คือเมนู ง่ายๆนะผมที่ไม่ต้องก่อไฟเลยนะครับก่อเองก็ไม่ต้องก่อนะครับคนอื่นก่อ <laughs> ขอไปก่อน ก็สำหรับ เมนูง่ายๆแบบนี้ครับผมคือบรรยากาศหน้าหนาวนะครับผม ของพวกเราตามชนบทหรือบ้านนอกนะครับผม แต่ก็มีความสุขดีนะครับผมก็อย่างไรก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะครับผมในช่อง NNKChannel นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็และลืมบอกไปครับ ถ้าอยากดูต้นคริสต์มาสว่าเสร็จยังไงก็อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นะครับผม